ไอ้ข้างบนโอ้โหยังมาว่ายน้ำเลยข้างล่าง หย่อหย่อย่อย่อเข้าใจว่าพื้นที่เล็กนะคะคุณแม่คุณแม่ยกมืออย่างนี้ก็ได้นะเออเขย่าคะเอามา อีกแล้ว
Test test test
เออ ยังไงคะพี่คะ
ฮะ
ฮะ
แค่แค่ test เฉยๆฮะ
เอ๊ะ มาอีกแล้วแม่เบื่อแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อ เอ่อโทษนะครับ
คะ
ที่นี่เอ่องาน Pattaya Music Festival นะครับผม
ค่ะทำไมคะ
ฮะ ไม่ใช่บุญบั้งไฟจังหวัดยโสนะครับผม
เขาม่วนม่วนเนาะ
อ๋อ อ๋อ
เออม่วนหลาย
จะพูดภาษาอะไรกรุณาให้เกียรติสถานที่ด้วยนะครับผมฮะ เพราะว่าดูจากสีผมแล้วเนี่ยของผมนะครับผม
เออ ทำไม
บ่งบอกความเป็นอินเตอร์มากเลยนะครับผม
โอ้โห
ใช่แล้วครับผม
ค่ะพี่พี่แบงค์วันนี้นี่มาพัทยาทั้งทีนะคะสาวๆหนุ่มๆเยอะมาก
จ๋า ฮะ จริงเหรอ
เขาบอกว่าดูคนให้ดูจากสีเสื้อ
จ้า
เออพี่แบงค์ดูเป็นไหม
พอจะดูได้นิดหน่อยนะ
เหรออันนั้นนั่นคุณแม่ยกมือคุณแม่เสื้อขาว อะไรนะคะ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
เขาเป็นผู้ชาย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นสตรียุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยวครับผม
เดี๋ยว
ฮะ
ไอเราก็บอกคุณแม่ไม่ใช่เนาะ
ใช่ แสดงว่าสายตาน้องเปาเพี้ยนแล้วแหละพี่ว่าฮะ
เออ
คุณพี่เขาเป็นสตรียุคใหม่มีไข่ยืนเยี่ยวครับผมฮะ
เออสาวๆเยอะมากเลย
เอ่อเขาเรียกว่าเป็นยอดชายครับผมฮะ
ยอดชายด้วย
ชายได้ชายคือยอดชาย
โอ้โห
แต่ถ้าชายใดได้ตุ๊ดคือยอดมนุษย์อุลตร้าแมนปล่อยแสงได้ครับผม
โอ้โห ถูกใจเลยโอ้โหนั่นฝรั่งยกมือด้วย
คบกับเขามีดีอยู่สามข้อ
ยังไงบ้างพี่
ข้อแรกฟันไปเลยไม่ต้องกลัวท้อง
โอ้โห ดีมาก
ข้อที่สองไม่มีฟ้องร้องค่าเลี้ยงดู
โอ้ดีจัง
ข้อที่สามถ้าคุณพี่ไปยืนฉี่เขาก็จะยืนฉี่ข้างๆกับคุณพี่ครับผม
โอ้โห คือได้ทั้งสามอย่างเป็นแบบว่า limited edition
ใช่
โอ้สุดยอดมาก
แต่พี่บอกได้เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
พี่ขอเลือกแบบสตรีที่หน้าตาดีที่สุดตามสายตาของพี่แล้วกัน
ยังไงคะคนไหนคนไหนคนไหนเลือกเอาเลย
พี่มองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี่สาวๆมาแปดแสนล้านคน
เดี๋ยว อันนี้แค่มองแค่ฝั่งซ้ายนะ
เออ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 
เดี๋ยวมองเดี๋ยวมองด้านขวาก่อน
นู่นนู่นนู่นหน้าด้านขวาด้านขวาเชียว
ด้านด้านขวานี่ก็ไม่มีเลยครับเปา จริงๆ
ผู้หญิงเยอะจะตายนู่นเสื้อเขียวนู่นเสื้อเขียวนู่น
เพราะว่า พี่มองเห็นแต่เทพบุตรกับนางฟ้าครับผม
โอ้โห เทพบุตรเอาตังมาให้
ขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับผม
โอ้ ย
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานะครับผมผมจะเอาไปทำบุญครับผม
ไม่มี ค่ะ เออทำบุญให้ใครพี่
ครับผม เอา เอาไปเป็นทุนการศึกษาสำหรับสำหรับเด็กที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ครับผม
โอ้โหที่ไหนเอ่ย
ฮะ ครับผมแต่เริ่มต้นที่ครอบครัวผมครอบครัวแรกครับผม
อุ้ยแบงค์ร้อยตรงนั้นน่าเสียดายมากเลยอยู่ไกลมากเลยทำไงดีคะ
ครับผม
กระโดดลงไปเหรอโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่เขามีน้ำใจเอามาให้ด้วย
เออตบมือดังๆเลยนะ โอ้ สุดยอดมากเลย
น่ารักอ่ะ
คุณพี่เลือกดี